นี่ครับเราจะมารีวิวเกมบอยนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้ครับ เกมบอยเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ
มานั่งถ่ายให้มา ได้ค่ะ ว้าย
นี่มีแขกรับเชิญด้วยคือเฟรมนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะเลือกเกมก่อน
เห็นไหมเนี่ย อึด ทำไม่ได้
ไอ้เกมอะไรเล่นไปเลย เอาไปครับ
ตั้งเอาไว้ไหมเราจะตัดออกคลิปวิดีโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะ เกมรถนะครับเกม อุ้ย อะ หาข้อมูลนี่ หาไป ฮะ ไปบัตร ตี ฮะ ที่11ที่19วันนี้ก็ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับวันนี้บ๊ายบาย